สวัสดีสบายดีพี่น้องนักลงทุนสายเลือดบล็อกเชนทุกคนทุกท่านเลยนะครับ กับวันพุธที่ 25 พฤษภาคม 2022 วิดีโอนี้จะมาอัปเดตในเรื่องของ AirDrop ที่กำลังจะเกิดขึ้นนะครับของ Terraform Labs ที่เขามีประกาศมาล่าสุดว่าใครจะได้อะไรบ้างนะเพื่อนๆ แล้วก็จะมาพูดถึงพ่อหนุ่มที่ไปบุกบ้านคุณ Do Kwon เมื่อหลายวันก่อนนะครับ ล่าสุดนี้ก็โดนตำรวจจับไปเรียบร้อยแล้ว ก็มีคนพูดถึงกันเยอะเพื่อนๆ โดยเฉพาะในประเทศเกาหลีนะครับ ก็วันนี้มันมีข้อมูลออกมาเกี่ยวกับ AirDrop ที่กำลังจะเกิดขึ้นของเหรียญ Luna ในวันที่ 27 พฤษภาคมที่จะถึงนี้นะเพื่อนๆ ซึ่งตรงนี้ผมจะมาพูดถึงตัวเลขกลมๆเท่านั้นนะฮะ เพราะว่าชั่วโมงนี้เนี่ย เอาอะไรได้ คือเอาอะไรไม่ได้แน่นอน 100% กับ Terra Luna หรือ Terraform Labs จริงๆนะเพื่อนๆ บทความทั้งหมดที่ผมอ่านนี่นะฮะ ที่ชื่อว่า Who Gets What หรือว่าใครจะได้อะไรบ้างเนี่ย อ่านแล้วเหมือนนั่งอ่านพินัยกรรมเพื่อนๆ แล้วก็เห็นได้ชัดว่าคนที่ถือเหรียญ UST โดยเฉพาะคนที่ถือเหรียญ UST Stablecoin ก่อนที่ระบบจะถูกโจมตีเนี่ย เหมือนเป็นลูกบุญธรรมอ่ะเพื่อนๆนะครับ ก็ การทำ AirDrop นั้นเพื่อนเขาจะแบ่งเป็น 2 กลุ่มนะครับ เราเคยพูดกันคร่าวๆแล้วกลุ่มที่เข้ามาก่อนที่ระบบจะโดนโจมตี แล้วก็กลุ่มที่เข้ามาหลังจากที่ระบบโดนโจมตีนะเพื่อนกลุ่มที่เข้ามาก่อนเนี่ยเขาก็จะทำ snapshot บนบล็อกเชนของวันที่ 7 พฤษภาคมนะครับ ส่วนกลุ่มที่เข้ามาหลังหรือเข้ามาซื้อของถูกเนี่ยก็จะทำ snapshot บนบล็อกเชนของวันที่ 27 พฤษภาคมนะเพื่อนๆ มาดูตัวเลขคร่าวๆกันนะครับ นี่นะเพื่อนๆเขาบอกว่าคนที่ถือเหรียญ Luna ก่อนระบบถูกโจมตีเนี่ยจะได้ 1 ต่อ 1 นะครับ เขาเขียนว่า close to 1 to 1 ก็ประมาณว่าใกล้เคียงกับ 1 ต่อ 1 มากที่สุด หรือตีซะว่า 1 ต่อ 1 ก็ได้นะเพื่อนๆ ก็พูดง่ายๆว่า1 Luna Classic ที่คุณถืออยู่เนี่ย คุณก็จะได้1 Luna ตัวใหม่นะครับ คนที่ถือเหรียญ Stable Coin UST ก่อนที่ระบบจะถูกโจมตีนะเพื่อนๆ 1 UST นั้นๆเนี่ยที่คุณถืออยู่ก่อนหน้าเนี่ย คุณจะได้ 0.033 Luna ตัวใหม่นะครับ หรือยกตัวอย่างง่ายๆว่าถ้าคุณถือ 33 UST ก่อนถูกโจมตีเนี่ย คุณก็จะได้1 Luna ตัวใหม่นะเพื่อนๆ อันนี้ผมคำนวณคร่าวๆจาก ratio ที่เขาให้มานะฮะ ส่วนคนที่ถือเหรียญ Luna หลังระบบถูกโจมตีนะครับ1 Luna นั้นเนี่ย คุณจะได้ 0.04 ตัว 15 Luna ตัวใหม่นะครับ คนที่ถือเหรียญ UST หลังระบบถูกโจมตี 1 UST นั้นคุณจะได้ 0.013 Luna ตัวใหม่ อีกครั้งนะเพื่อนๆ ใครที่ถือเหรียญ Luna ก่อนระบบถูกโจมตีเนี่ย คุณได้ตีซะ1ต่อ1นะครับ ส่วนเหรียญ Stable Coin UST ก่อนถูกโจมตีเนี่ย1 Stable Coin นั้นคุณจะได้ 0.033 Luna ตัวใหม่ และคนที่ถือเหรียญ Luna หลังระบบถูกโจมตีเนี่ย1 Luna นั้นคุณจะได้ 0.000015 Luna ตัวใหม่ คนที่ถือเหรียญ UST หลังระบบถูกโจมตี 1 UST นั้นคุณจะได้ 0.013 Luna ตัวใหม่นะเพื่อนๆ ใครที่มีคำถาม ใครที่มีคำตอบสามารถตอบได้นะมาช่วยกันนะเพื่อนๆ มาช่วยกันถามมาช่วยกันตอบนะครับ ผมจะปักคอมเมนต์ไว้เป็นคอมเมนต์แรกในวิดีโอนี้นะเพื่อนๆ ให้เพื่อนๆมาสนทนากัน แนะนำให้เข้าไปดูในสยามบล็อกเชนด้วยนะเพื่อนเราจะเห็นบทความที่ชัดเจนมากขึ้น แล้วก็เงื่อนไขต่างๆนะครับ ตรงนี้เนี่ยผมเอาแค่ตัวเลขกลมๆมา แบ่งปันให้เพื่อนๆนะครับ ทั้งหมดนี้เนี่ยที่มันเศร้าที่สุดนะเพื่อนๆ คือเรายังไม่รู้เลยว่าไอ้มูลค่าของ Luna 2.0 ที่มันจะออกมาเนี่ย มันจะมีมูลค่าเท่าไหร่ แล้วมันจะ คุ้มหรือเปล่า คือแน่นอนตอนนี้เห็นได้ชัดว่าคนที่ถือเหรียญ UST Stablecoin ก่อนถูกโจมตีเนี่ย เสียเปรียบมากๆนะเพื่อนๆ หลายวันก่อนนะครับเราพูดถึงการที่มีนักลงทุนหัวร้อนนะเข้าไปเคาะประตูบ้านของคุณ Do Kwon ก็วันนี้ที่เกาหลีใต้มีคนพูดถึงข่าวนี้กันเยอะนะครับ หลังจากที่นักลงทุนท่านนี้เนี่ยถูกตำรวจจับ ดำเนินคดีข้อหาบุกรุกนะเพื่อนๆ นี่นะครับเขาบอกว่า Luna Investor นะครับ arrested for knocking on Do Kwon's door after losing 2.4 million in Terra crash นะครับ นักลงทุน Luna ถูกจับกรณีเคาะประตูบ้านคุณ Do Kwon หลังขาดทุนไป 2.4 ล้านดอลลาร์สหรัฐ จากวิกฤต Luna เพื่อนๆ โดยนักลงทุนท่านนี้นะครับ ก็มารู้ทีหลังนะว่าเขาเป็น online streamer ด้วยนะเพื่อนๆ โดยเขามีนามเรียกขานว่า Chancers นะครับ เขาออกมาให้สัมภาษณ์กับสื่อข่าวว่าตัวเขาเนี่ยกินไม่ได้นอนไม่หลับเลย หลังจากที่สูญเงินไปกว่า 2.4 ล้านดอลลาร์สหรัฐในระยะเวลาสั้นๆ โดยเขาบอกว่าเขาเองเนี่ยไม่ได้มีเจตนาที่จะไปบุกบ้านคุณ Do Kwon นะ เพียงแค่อยากจะถาม Do Kwon ว่าคุณ Do Kwon จะออกมาแก้ปัญหานี้ยังไง เขาต้องการให้ Do Kwon ออกมารับผิดชอบ เพราะว่ามีผู้เสียหายเนี่ยเรียกว่าหลักแสนรายเลยนะเพื่อนๆ ตัวเขาเองเขาบอกว่าเขารู้สึกเสียใจกับสิ่งที่เกิดขึ้นนะครับ และย้ำว่าเขาเองไม่ได้มีเจตนาที่จะบุกรุกจริงๆ เขาเองก็เพิ่งรู้ว่าไอ้การไปเคาะประตูเพื่อขอคุยเนี่ยมันผิดกฎหมาย ก็ยังไงอ่ะเพื่อนๆเรามองว่าเราคือผมมองว่าผมโชคร้ายนะครับแต่คนนี้ขาดทุน 2.4 ล้านดอลลาร์สหรัฐแถมโดนตำรวจจับอีกนะเพื่อนๆคือถ้าคุณ Do Kwon แล้วก็พ่อหนุ่มคนนี้และเหตุการณ์ทั้งหมดนี้มันเกิดขึ้นในประเทศไทยเนี่ยนะฮะ คือผมคงส่งข้าวผัดให้หมอเนี่ยเพื่อนๆเพราะว่าน่าเห็นใจนะขาดทุนและโดนตำรวจจับเนี่ยเพื่อนๆคิดยังไงคอมเมนต์กันเข้ามานะครับเอาล่ะวันนี้ก็ประมาณนี้นะเพื่อนๆก็มาสั้นๆกันนะครับอย่างที่เรียนใครที่มีข้อมูลเพิ่มเติมนะครับต้องการจะเสริมตรงไหนเนี่ยคอมเมนต์เข้ามานะเพื่อนผมจะพินไว้คอมเมนต์แรกเลยนะฮะให้มาช่วยกันถามมาช่วยกันตอบกันนะเพื่อนๆนี่คือตัวเลขผู้ติดเชื้อและผู้เสียชีวิตรายวันเช่นเคยนะครับกาดอย่าตกทั้งในเรื่องสุขภาพและในเรื่องการลงทุนขอให้เพื่อนๆทุกคนโชคดีขอให้ทุกคนปลอดภัย DuuTorPai ครับผม